รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโชคใหญ่เงินทับตัวค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
อืม ค่ะ
ในคลิปนี้จะเป็นการ ดูโชคใหญ่เงินทับตัวของทุกลัคนาประจำเดือนกันยายน
อืม
2565 นะครับ
ของเดือนกันยาลงแล้วนะคะ ดูดีเกรด A บวกนะคะ แล้วก็ดูเกรด A บวกเสร็จแล้ว อย่าลืมมาดูโชคใหญ่เงินทับตัวของรายการนี้ด้วยนะคะ
และดวงประจำเดือนก็ไปดูกันด้วยนะอาจารย์ก็ทำให้เสร็จหมดแล้วนะ
ได้ค่ะ อืม
เรียกว่าสายเสี่ยงโชคทั้งหลายนี่ติดตามรายการของเราเยอะมากเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
นะเรียกว่ารวยกันมาหลายคนแล้ว
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะอาจารย์งวดที่แล้วนะคะ
นะ
ทุกท่านก็โอ้โหบางคนได้5ใบ10ใบ
นะเลขเราเข้าทุกงวดท่านก็ติดตามกันดีๆแล้วกัน
นะคะ เลขของเรานะไม่ใช่เฉพาะ2ตัวหรือ3 ตัวนะ
มีได้หมดเลยทั้ง 3 ตัวหน้า 3ตัวหลังได้หมด
หลายรางวัลมากเลยได้หมดเลยนะคะ
บางคนเอาไปวิ่งอย่างเดียวก็โอ้โห
โอ้มีอะไรธนาคารกสออมสินอีกนะได้เล่นได้หมดเลยของเราอ่ะบางคน
นะ นะอันนี้มันเป็นรายการสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็อย่าลืมมาดูในช่อง
ค่ะ อืม
YouTube ของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม
ค่ะ
กดที่หมวด playlist และดูที่หมวดโชคลาภนะครับจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะท่านดูให้ครบแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วในคลิปนี้
ค่ะ
มีถึง6ลัคนา ที่จะมีโชคใหญ่เงินทับตัวนะคำว่าโชคใหญ่เงินทับตัวของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ อันเนี้ยเรื่องโชคอย่างเดียวเลย
คือมีโชคตลอดทั้งเดือน
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการงาน
ไม่เกี่ยวกันงานการเงินสุขภาพนะโชคล้วนๆนะโชคอย่างเดียว
นะคะ อืม ค่ะ
อ้าวมีถึง6ลัคนานะอันนี้บอกของคนที่เขามีทั้งเดือนก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยบอกครึ่งแรกครึ่งหลัง
ค่ะ
เมษ
ติดตลอดนะคะ
ลัคนาที่ 1 มีตลอดทั้งเดือนทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังโอ้โห happy ending เลย
เป็น อันนี้เล่นได้ทั้งเดือนเลย
ต่อไปนะครับ พฤษภลัคนา
ค่ะ
ที่2มีตลอดทั้งเดือนนะ
ค่ะ
ต่อไป กรกฎ มีตลอดทั้งเดือนโอ้โห happy ending
ค่ะ เล่นได้เลยนะคะ
สบายเลย
อันนี้เรื่องโชคเขาบอกว่าตลอดทั้งเดือนนี่คือจะงงบางคนงงมากเลยนะคะอาจารย์ก็จะให้ทุกท่านนะคะทำเกี่ยวกับโชคหรือว่าเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคทุกวัน
ได้ทั้งเดือนทุกวัน
ซื้อทุกวัน
ทุก 5 นาที
<laughs> อ้าวต่อไป
นะคะ
ลัคนาสิงห์นะครับ อันนี้ก็มีโชคทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังตลอดทั้งเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ ต่อไปนะครับ พิจิก นะ
เล่นได้หมดเลยทั้งเดือนนะคะ
ทั้งเดือนนะ
บางคนบอกเล่นยังไงพี่หน่อยเล่นทั้งเดือนเล่นทุกวันเลยนะคะ
แล้วก็ลัคนาสุดท้าย กุม
ค่ะ
นะชาวกุมนะก็ตลอดทั้งเดือนเช่นกันใครอยากมีโชคมีลาภนะ
ค่ะ
อาจารย์แนะนำบางคนเนี่ยเขาไปขอนู่นนี่นั่นขอองค์เทพขออะไรกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเห็นอะไรดังอย่างท้าวเวสสุวรรณดังไปขอไปจุดธูปแต่เราไม่สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมคือญาณเทพญาณครูของตัวเองเนี่ยมันต้องเช็คให้ตรงสาย
ค่ะ ต้องเช็คนะไม่ใช่ว่า
ตรงนี้สำคัญ
ไปไหว้ 10ที่
นะเพราะว่า
ไม่เข้าเลย
ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเราเกิดมากันหลายภพหลายชาตินะ
ค่ะ อืม
เรามีญาณเทพญาณครูที่สถิตอยู่เนี่ย
ค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์ที่ส่งกำลังข้ามภพข้ามชาติฉะนั้นถ้าขอให้ตรงสายกับตัวเองนะ
ค่ะ
มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้ง่ายครับ
อ่ะอย่างพี่หน่อยเนี่ยสมมติว่าอยากได้เลขดังมากๆเลยอ่ะพี่หน่อยจะไม่ไปหวานนะไม่ไหว้แบบหวาน
ต้องอธิษฐานถึงครูตัวเอง
พี่หน่อยต้องรู้ตัวเองว่าเฮ้ยดูกับอาจารย์เรียบร้อยแล้วเช็คเรียบร้อยนะคะเป็น
ญาณเทพญาณครู
ปู่ฤาษีตาไฟพี่หน่อยก็ต้องดิ่งไปที่ปู่ฤาษีตาไฟเลย
อย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละถึงจะถูก
ไปขอเลยต้องแยกด้วยนะอาจารย์ยานเทพที่อาจารย์ดูให้นะคะมีการงานการเงินอยู่ที่ว่าเราจะเลือกการเงิน
จะแยกเป็นเรื่องๆเลยชอบเรื่องไหนโชคลาภอย่างเดียวก็ได้อาจารย์จะเช็คให้ทั้งเทพฮินดูเทพจีนแล้วก็เทพไทย
แยกไปเรื่องๆเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไป3ที่ก็ได้เอาการเงินไปเลยเจาะไปที่เดียวเลยนะคะขอท่านเลยนะคะ
นะสามอย่าง
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
ครบหมดแล้วเหลือมาเหลือที่เหลือ6อีก 6ลัคนานะคะ
ที่เหลือ อีก 6ลัคนาที่
ว่าเราควรจะเสี่ยงโชคช่วงไหน
จะเป็นครึ่งไหน เอาเมถุนครึ่งแรก
ค่ะ ก็ครึ่งแรก
ตั้งแต่1ถึง 16จัดเต็มไป
1 ถึง 16 อันนี้ก็เล่นได้2งวดเสียอาจารย์เพราะมันออกวันที่1กับวันที่16เล่นได้เอาแค่วันที่ 2
แต่พอเลยวันที่6รายวันก็ไม่ต้องเล่นไง
ค่ะ
ต่อไปลัคนากัน ครึ่งแรกนะกันครึ่งแรก
ก็เนี่ยอาจารย์ได้
เนี่ยเดี๋ยววันที่ 1 เอา 65 ล้านมั่ง
85% ก็วันที่ 1 พอวันที่16ปุ๊บไม่เอาแล้วนะหยุด
พักนะ
ค่ะ
วันที่1เอา65 ล้านเลย <laughs> ต่อไปนะครับ ธนูนี่เน้นครึ่งหลัง
วันที่1นี่เบาๆเบาๆ
เบาๆนะ
งวดที่แล้วก็ถูกแบบเบาๆเหมือนปุยนุ่นเลยไม่
โอ้เมื่อกี้ข้ามไปอันหนึ่งตุลเนี่ยนะตลอดทั้งเดือนเนี่ยให้เล่นเบาๆทั้งเดือนนะตุลนะ
ตุน อู้ตุนเพราะอะไรอาจารย์
ก็มันดวงโชคเนี่ยมันอาจจะยังไม่โดดเด่นไม่ร้อนแรงอ่ะ
อืม
นะก็เบาๆตลอดทั้งเดือนนะ
ค่ะ
ธนูครึ่งหลังนะ คนที่มีครึ่งนั้นหมายถึงทุ่มได้โอเคไหม อ้าวมังกรครึ่งแรกนี่จัดเต็ม
พี่อุ้มก็จัดวันที่1วันที่16 ต้องหยุด
มังกรนี่ครึ่งแรกนะ
อาจจะเล่นแค่ไม่กี่บาท
ต่อไปมีน
ค่ะ
ครึ่งแรก นี่ครบแล้ว
ครบถ้วนนะคะก็
ครบถ้วน
ดูอย่างนี้ก็ดีนะอาจารย์เราจะได้รู้ว่าเราจะทุ่มเมื่อไหร่
<laughs> จะทุ่มวันไหนใช่ไหม
บางคนแค่โอ๊ยฉันจะเล่นอะไรดีอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะเคล็ดลับพิเศษที่เราทำมาแล้วเนี่ยรับรองว่าเข้าทุกงวดแน่นอนนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะวงล้อเสี่ยงทายด้วยวิเคราะห์ดวงดาวด้วยนะคะของเดือนกันยายนแล้วก็ดวงรายเดือนกันยายนด้วยและที่สำคัญนะอาจารย์อันนี้เทปเราลงก่อนล่วงหน้านะคะท่านใดอยากจะมีโชคแบบนี้วันที่18นะคะก็อย่าลืมไปสวดมนต์ที่วัดร้างเจดีย์ร้างด้วยกันเพราะมีใส่บาตรด้วยนอกนั้นก็จะมีถวายพระไตรปิฎกด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ
ใครอยากทำบุญก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ใครที่ติดตามอาจารย์มานานนะครับก็อย่าลืมบูชาครูกันด้วย
อืม
เพราะตอนนี้อาจารย์ก็มีแจกภาพหลวงปู่เทพโลกอุดร นะเนื่องจากว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรก็เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์นะครับแล้วท่านก็ถ้าใครที่สวดบูชานะคาถาบทยาวบูชาหลวงปู่เทพหลวงปู่เทพเนี่ยบางคนก็ ฟังกันมาเยอะว่าโอ้มีอภินิหารมากมายว่าท่านหายตัวได้อย่างนั้นอย่างนี้คือจริงๆแล้วท่านก็เป็นพระในคณะพระธรรมทูตเดินทางมาจากอินเดียมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะครับทำให้พวกเราทุกวันนี้ได้รู้จักพระพุทธศาสนาได้ศึกษากัน
คือใคร อืม ค่ะ อืม
นะท่านมีคุณูปการอย่างมากเลยในพระพุทธศาสนาของพวกเรานะครับฉะนั้นการบูชาครูนะใครที่ชีวิตติดขัดนะอยากให้ชีวิตมันรุ่งเรือง พ้นทุกข์ต่างๆก็บูชาครูสวดบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรกันนะครับแล้วใครอยากได้ภาพนะติดต่อเข้ามาได้
ค่ะ
Line @opendown นะหรือโทรมาที่ 0863366390 นะครับแจกฟรีแต่มีค่าจัดส่งเฉยๆนะ
ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังสำหรับเดือนสิงหาคมเนื่องในวันแม่ราคาพิเศษดูดวงส่วนตัว5ความมงคลการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ30 นาทีราคา 1,500 บาทวันนี้ถึง31 สิงหาคมนี้เท่านั้น
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ